วันนี้เรามาอยู่ในเกม Knight of Europe กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ ผมก็แอบเล่นมานิดนึงแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็อัปเกรดอันนี้ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านต่อไปกันเลย ด่านที่7นะครับ เป็นเกมต่อสู้ปกตินะครับ
The Blues believe they can hold back our mighty army behind the fort. They have a weak army and no chance at all.
โอเคครับ มันมีอัศวินด้วยครับ แล้วจะระวังอัศวินนะครับ มันอันตรายมาก ใช่แล้วมันอันตรายมาก จากการคิดแล้วคำตอบคือ โอเคครับ ตอนนี้เราจะเริ่มแล้วนะครับ เริ่มเลย ครับตอนนี้ไอ้ฟ้ามาแล้วครับ ตีเลยครับ ไอ้ฟ้ามาแล้วครับ ใครจะชนะครับ เน้นจำนวนครับ ไม่เน้นคุณภาพ ครับ ตอนนี้ฝ่ายเรามันจะได้เปรียบนะ อ้วก ตายไปครับ เดี๋ยวเราไปบุกนักธนูมันครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะชนะแน่นอน เย้ แล้วครับ ตอนนี้เราชนะไปแล้วด่านแรก
Is the blue army running out of plans?
สำหรับด่านต่อไปครับ
There is no way for them to defeat us like this.
มันมีพลหอกครับ ก็เราต้องจัดการพวกสีฟ้านะครับ บักฟ้าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะเรียกบักจอนชาวไร่ครับ บักจอนชาวไร่มาแล้ว ไม่ดีกว่ารอบนี้เราจะเป็นพลหอกกันนะครับ ผสมพลอัศวินนิดนึงครับ โอเคเริ่มแล้วครับ Let's go บิจี้จูตี้ตีพูดเดียวกันตอนนี้เราชนะแล้วใครจะชนะปึ๊บเดี๋ยวเราจัดการคนนี้คนพวกนี้กันนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากคนหอเนี่ย เห็นไหมมันฆ่าคนฝั่งเราได้ ถ้ามันพลหอผมก็รีบจัดการก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยครับ
We have captured most of our
โอเคครับด่านที่5
but let's just conquer them all.
ครับดูสถานการณ์มันจะมีพลธนูกับอัศวินเยอะมากเลยครับ
Cannot endanger us
ถ้าอัศวินแล้วต้องใช้พลหอกครับ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้พลหอกกันนะครับ ดูกันนะครับ มีพลธนูพลหอก ชนะครับ โอเคมาแล้ว โอเคครับมาแล้วครับจังหวะนี้ ไปเลยไปเลยเจอตีวันนี้เราเจอบักฟ้าตัวแรกครับ บักฟ้ามาแล้วครับ เออโอ้ยเราโดนแทงครับโดนพลธนู เอ้ยเราจะจัดการพลธนูก่อนนะครับพลธนูอันตรายมาก ฮึด เห็นไหมครับผมตายแล้ว จัดการเลย ครับ งั้นก็จัดการอัศวินตรงกลางครับ ลอบสังหารมันครับ โอ้วันนี้ดุเดือดมากครับ ลอบสังหารจากภายหลัง เซตหย่อสูบต่อ4ห่อ2หม้อใส่ไข่ โอเคครับตอนนี้เราชนะแล้วโอ้โฆษณา ไปด่านต่อไปกันเลย
So they are now on the defensive.
ด่านนี้นะครับดูเหมือนว่ามันจะอยู่กัน บักฟ้านะ
They will try to stop us while shooting arrows.
ครับ มันจะอยู่กันข้างบนหมดเลย
Try to eliminate them as quickly as possible.
มียามด้วยครับ จากการคำนวณของเราแล้วนะครับ พลหอก น่าจะไม่ค่อย work นะครับเพราะมันต้องเอียงอย่างนี้ งั้นเราต้องใช้เป็น อัศวินครับ โอเคเลยครับ วันนี้เราไปครับ เอาละบักฟ้าตายแน่ฟ้า อุ้ยหมาหมูครับหมาหมูหมาหมู Let's go เฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ย มาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว ขึ้นไม่ได้ครับ เย้ นี่เราขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับไอ้พวก ตายได้ ชิว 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 เจ้าเต้ วันนี้คนโล่เรามาเยอะมากนะ ตอนนี้มันแพ้ระดับคาบแน่นอนครับ โอเคครับตอนนี้ เราก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะจบคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวเราขอไปอัปเกรดของก่อนนะครับ อัปเกรดโปรทอครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพักแค่นี้ก่อน ถ้ามีคนดูเกินสองคน เดี๋ยวจะทำ EP 2 แล้วถ้ามีคนกดไลค์หนึ่งคน เดี๋ยวจะทำ EP 2 ด้วย แค่นี้แหละ บาย